ช่อง Tam Jai To Day บทที่เจ็ดสลับตัวคุณหนูไฮโซ ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบหก แสงแดดยามรุ่งสางส่องสว่างผ่านหน้าต่างบานสูงใหญ่ที่สะอาดและสว่างสดใสของห้องเรียนสว่างเจิดจ้าจนแทบลืมตาไม่ขึ้น นักเรียนในห้องเรียนมัธยมปลายปีสองห้องสามยังมากันไม่ครบมองใบหน้าอันเยาว์วัยทั้งคุ้นตาและไม่คุ้นตาเหล่านั้นซูหว่านเปิดกระเป๋าบนที่นั่งของตัวเองด้านในนั้นนอกจากหนังสือเรียนเล่มใหม่เอี่ยมสองสามเล่มแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วแม้แต่ปากกาด้ามเดียว ดังนั้นการบ้านสักเล่มหากจะให้มีอยู่นั้นมันจะเป็นไปได้ยังไง ฉันไม่ได้เอาการบ้านมา ซูหว่านเทคว่ำกระเป๋าหนังสือของตัวเองจากนั้นก็หิ้วกระเป๋าหนังสือโทรมๆไว้ที่ตรงหน้าสวีนัวและออกแรงแกว่งไปมาอยู่ตรงหน้าเธอ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวีนัวคิดไม่ถึงว่าซูหว่านจะมาคุยกับเธอด้วยท่าทางที่เป็นมิตรในช่วงสองสามวันนี้ซูหว่านเหมือนกินระเบิดเข้าไปอย่างนั้นไม่ว่าใครจะพูดคุยอะไรกับเธอก็จะถูกยิง สวีนัวโบกมือให้ซูหว่านในขณะที่กำลังจะหมุนตัวกลับและเดินจากไปจู่ๆเธอก็เหมือนจะคิดอะไรขึ้นมาได้อย่างกระทันหันจึงหยุดลงอย่างลังเลใจมองไปที่ซูหว่านด้วยสีหน้าที่ลังเลซูหว่าน เออสีหน้าของคุณไม่ค่อยดีถ้าคุณรู้สึกไม่สบายจริงๆให้ฉันไปส่งคุณที่ห้องพยาบาลไหม พูดจริงๆนะท่าทางของซูหว่านในตอนนี้ดูแย่มาก เมื่อคืนเจ้าของร่างเดิมดื่มเบียร์ทั้งคืนในตอนเช้าเธอสวมชุดนักเรียนยับยุยี่อย่างสลึมสลือแล้วตรงดิ่งมายังห้องเรียนและสิ่งที่เธอทำเป็นอย่างแรกเมื่อนั่งกลับเข้าไปที่โต๊ะของตัวเองคือนอนหลับ ในสภาพแบบนี้ถ้าหากสีหน้ายังดูดีก็คงจะเป็นเรื่องแปลก รู้สึกถึงน้ำเสียงที่ทั้งใส่ใจและตื่นเต้นของสวีนัวซูหว่านอดไม่ได้ที่จะส่งยิ้มให้เธอฉันไม่เป็นไรเออฉันจะไปลากับอาจารย์เวินเอง เวินเหวินเฮานักเรียนเกียรตินิตินิยมมหาลัยที่อาจารย์ที่ปรึกษาคนใหม่ของมัธยมปลายปีสองห้องสาม ในความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมอาจารย์เวินเป็นผู้ชายที่หล่อเหลาและอบอุ่นเพียงแต่เธอคงไม่รู้เป็นแน่ว่าความจริงแล้วเวินเหวินเฮาเป็นถึงทายาทของตระกูลใหญ่อีกด้วยแถมหลังจากนี้เขาก็จะเป็นอีกหนึ่งในคนที่ตามจีบเจียงโย พอพูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยซูหว่านกำลังนึกถึงเจียงโยเงาเล็กๆของเจียงโยก็มาปรากฏที่ประตูหน้าชั้นเรียนพอดี ใช่เลยพวกเธอทั้งสองคนคือเพื่อนร่วมชั้นกัน เจียงโยร่างสูงเพรียวแถมยังได้รับความงามมาจากหวนซูอีกถึงแม้จะสวมเครื่องแบบนักเรียนสีฟ้าเหมือนกัน แต่เมื่อเธอต้องอยู่ต่อหน้าฝูงชนก็จะมีกลิ่นอายของความแตกต่าง ในตอนนี้ดวงตาคู่สวยของเจียงโยมองไปรอบๆห้องเมื่อมองเห็นเงาของซูหว่านแววตาของเธอก็เป็นประกายและจากนั้นเธอก็รีบตรงเข้าไปหาซูหว่านทันที เสี่ยวหวานทำไมเมื่อคืนนี้เธอถึงไม่กลับบ้านทั้งคืนรู้ไหมว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงแทบแย่ น้ำเสียงของเจียงโยใสแจ๋วในตอนนี้เธอไม่ได้ตั้งใจลดเสียงลงต่ำหลังจากคำถามของเธอสิ้นสุดลงห้องเรียนที่มีเสียงเสียงดังเอะอะโวยวายในตอนแรกก็เงียบสงบลงทันที ไม่กลับทั้งคืน ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับผู้ใหญ่ก็คงเป็นเรื่องปกติแต่ว่าพวกเขายังเป็นนักเรียนปีนี้ทุกคนอายุเพียงสิบเจ็ดปีและยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยด้วยซ้ำที่สำคัญก็คือซูหว่านยังเป็นเด็กผู้หญิงแถมยังเป็นดาวโรงเรียนอีก ดาวโรงเรียนไม่กลับบ้านทั้งคืนนี้เป็นการพาดหัวข่าวที่แจ่มที่สุดในการเลื่อนเว็บบอร์ดของโรงเรียนแล้วใช่หรือไม่ รู้สึกว่าคนรอบข้างกำลังกระซิบกระซาบเจียงโยที่เพิ่งรู้ตัวก็นิ่งอึ้งไป เธอรีบเกาหัวแก้เขินต่อหน้าซูหว่านเสี่ยวหวานเสี่ยวหวานฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะฉันหมายความว่า เจียงโยอยากจะอธิบายแต่จู่ๆซูหว่านก็สะพายกระเป๋าใบเปล่าของเธอไว้บนไหล่และลุกขึ้นอย่างเย็นชาหมายความว่าอะไรฉันไม่รู้ แต่เรื่องของฉันไม่เกี่ยวกับเธอ พูดถึงตรงนี้ซูหว่านไม่แม้แต่มองเจียงโยเธอสะพายกระเป๋าเดินเชิดหน้าออกไปทางประตูห้องเรียน เสี่ยวหวาน เจียงโยกลับไม่ยอมแพ้เธอสาวเท้าอย่างรวดเร็วไปที่หน้าประตูห้องและขวางทางซูหว่านเอาไว้เสี่ยวหวานอีกไม่นานก็จะสอบปลายภาคแล้ว เธอโดดเรียนไม่ได้แล้วนะ แล้วใครบอกว่าฉันจะโดดเรียนล่ะ ซูหว่านลืมตามองเจียงโยอย่างเกียจคร้านรอยยิ้มเยาะเย้ยปรากฏขึ้นที่มุมปากฉันไม่ได้เอาเครื่องเขียนมาด้วย ว่าจะกลับบ้านไปหยิบเครื่องเขียนไม่ได้ใช่ไหมเจียงโยอย่าคิดว่าตัวเองจะถูกอยู่ตลอดเรื่องราวมากมายไม่ใช่แค่คิดว่ามันถูก แล้วมันจะถูกเสมอไปหลบไป พูดจบประโยคซูหว่านใช้แรงปัดมือของเจียงโยที่ขวางเธออยู่ออกและสาวเท้าออกไปจากห้องเรียน เจียงโยยืนอยู่หน้าประตู มองตามซูหว่านที่เดินจากไปอย่างงุนงงในตอนนี้ใบหน้าของเธอทั้งน้อยใจและเสียใจแต่ว่าอารมณ์ลบๆเหล่านี้ไม่นานเธอก็ถูกเธอกำจัดออกไปอย่างรวดเร็วเธอลูบแก้มขาวใสของตัวเองด้วยความเคยชินยิ้มโง่ๆพูดกับตัวเองว่าเจียงโย เธอทำได้คงจะมีสักวันสักวันที่ซูหว่านจะชอบเธอ เหมือนทำเพื่อยืนยันความมุ่งมั่นของตัวเองเจียงโยใช้แรงกำหมัดเล็กๆของตัวเองไว้แน่นถึงได้ยิ้มและหมุนตัวเดินกลับเข้าไปในห้องเรียน ผู้หญิงคนนี้น่าสนใจจริงๆเด็กชายข้างหน้าต่างบ่นพึมพำกับตัวเองถึงได้ค่อยๆหันตัวเดินจากไป สนามกีฬาของโรงเรียนเฟิงเหิงใกล้มากเพื่อรักษาความปลอดภัยจึงห้ามขับรถเข้าไปในโรงเรียน แต่ก็แน่ละกฎทั้งหมดมีไว้เพื่อแหก ซูหว่านหิ้วกระเป๋าหนังสืออันว่างเปล่าเดินไปรอบๆสนามกีฬาของโรงเรียนรถสปอร์ตปอร์เช่คันหนึ่งก็ตรงดิ่งพุ่งเข้ามาในสนามกีฬา อาจจะเป็นเพราะว่าในตอนนี้บนสนามกีฬาไม่มีใครเลย ดังนั้นซูหว่านที่เดินอยู่เพียงลำพังจึงเป็นเป้าหมายที่โดดเด่นที่สุด เอียด ตามด้วยเสียงเครื่องยนต์ที่ดังสนั่นและเสียงเบรกอันแสบแก้วหู รถสปอร์ตปอร์เช่สีแดงหยุดอยู่ตรงหน้าซูหว่าน สีหน้าของซูหว่านไม่เปลี่ยนแปลงสายตามองอย่างแน่นิ่งไปที่เด็กหนุ่มผมแดงที่กระโดดลงมาจากรถสปอร์ต เด็กหนุ่มผมแดงคนนี้ซูหว่านรู้จักเขา หลิงฉิงทายาทของหลิงซื่อกรุ๊ปในเวลาเดียวกันเขาก็เป็นนักเรียนชั้นมัธยมปลายปีสามของโรงเรียนเฟิงเหิงและเป็นหนึ่งในพรรคพวกของเด็กเรียนอย่างหลัววี่หลิงฉิงอยู่ที่เฟิงเหิงก็เป็นคนที่มีอิทธิพลไม่น้อยแต่ไหนแต่ไรที่ทุกคนรู้จักเขาเวลาที่เขาได้คุยโม้โอ้อวดก็ไม่เคยใช้เสียงต่ำเลย ซูหว่านไม่ได้เจอกันไม่กี่วันทำไมคุณตกอับแบบนี้ล่ะ ตอนที่หลิงฉิงอยู่บนรถเห็นใบหน้าอันซีเซียวของซูหว่านเมื่อก่อนตอนที่ซูหว่านและหลัวอวีคบหากันเรื่องจุกจุกจิกจิกเยอะแยะมากมายผู้หญิงที่แย่แบบเธอไม่เคยเป็นสไตล์ที่เขาชอบมาก่อนเลยตอนนี้หลัวอวีก็ได้สติและเลิกกับซูหว่านไปในที่สุดไม่ง่ายเลยที่หลิงฉิงจะบังเอิญเจอซูหว่านสักครั้งเขาจะปล่อยโอกาสฉีกหน้าซูหว่านให้อับอายนี้ไปไม่ได้ เผชิญหน้ากับความเย้ยหยันของหลิงฉิงซูหว่านเพียงแค่มองหน้าเขานิ่งๆและยกกระเป๋าหนังสือขึ้นมาหมุนตัวกลับ และเดินไปทางประตูโรงเรียนอย่างเงียบๆในโลกใบนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่หมาบ้าที่คลั่งรักนายท่านหญิงมีมากจนเกินไป หลังจากนี้หลิงฉิงเป็นคนตามจีบเจียงจนถึงขนาดเปลี่ยนมาเป็นศัตรูกับหลัวอวีก็เพราะว่าเจียงโย แน่นอนจะแย่งชิงนางเอกอย่างไรแบ่งกันวันคู่หรือวันขี้ส่วนเรื่องของผู้ชายพวกนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ซูหว่านต้องคิดก็คือ ซูรุ่ยอยู่ที่ไหน เพราะในโลกนี้ผู้ชายที่ชอบรักใครหรือแอบชอบแอบรักเจียงโยมีมากมายเหลือเกินและในบรรดาคนเหล่านี้มีหลายคนที่เจ้าของร่างเดิมนี้ไม่เคยเจอ ดังนั้นในตอนนี้ซูหว่านไม่สามารถคาดเดาตัวตนที่แท้จริงของซูรุ่ยได้เลย ตามพล็อตเรื่องของโลกใบนี้ถ้าซูหว่านถูกกระสุนปืนใหญ่ยิงและสาเหตุที่เธอถูกยิงก็เพราะว่าเธอไม่รู้ผิดชอบชั่วดีทำตัวเป็นศัตรูกับเจียงโยครั้งแล้วครั้งเล่า ในอนาคตไม่นานข้างกายเจียงโยจะมีผู้ชายที่ดีมากมายปรากฏตัวขึ้นผู้ชายเหล่านี้คนหนึ่งเผด็จการกว่าคนหนึ่งใจดำอำมหิตกว่า สุดท้ายซูหว่านเจ้าของร่างเดิมก็จะตายด้วยน้ำมือของนักเลงหัวไม้แถมการรู้จักกันของนักเลงหัวไม้และเจียงโยก็ยิ่งน่าเหลือเชื่อในตอนนั้น ผู้ชายพวกนั้นเกิดความขัดแย้งกันในแก๊งเขาถูกคนอื่นลอบทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยเป็นลมล้มอยู่ที่ปากทางเข้าซอยสุดท้ายเจียงโยที่เพิ่งเลิกเรียนเดินผ่านมาใจดีเลยเก็บกลับมาบ้าน สำหรับเรื่องนี้ซูหว่านแค่อยากจะบอกในฐานะนักเรียนดีเด่นว่าถ้าเห็นคนได้รับบาดเจ็บบนถนนคุณควรจะโทรหาหนึ่งร้อยยี่สิบก่อนไม่ใช่เหรอคุณคิดว่าตัวเองเป็นหมอว่าถั่วที่มาเกิดใหม่หรืออย่างไรบาดแผลแยกจากมีดจากกระสุนปืนแค่เอามาดูแลก็จะหายเป็นปกติได้อย่างนั้นสินะ ช่อง Tam Jai To Day บทที่เจ็ดสลับตัวคุณหนูไฮโซ ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บ้านของตระกูลซูอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนเฟิงเหิงเท่าไหร่นักตอนที่ซูหว่านออกจากประตูก็ได้ส่งข้อความไปลาเวินเหวินเฮาหนึ่งคาบหลังจากนั้นเธอก็โบกรถกลับมายังตระกูลซู ซูไห่เฉิงออกไปทำงานตั้งแต่เช้าตรู่ตอนที่ซูหว่านเปิดประตูเข้ามาในบ้านป้าจางก็กำลังทำความสะอาดภายในบ้าน คุณหนูคุณหนูกลับมาแล้ว พอเห็นเงาของซูหว่านป้าจางรีบวางเศษผ้าที่อยู่ในมือลงทันทีสีหน้าประหม่ามองเธอด้วยความเคารพป้าจางทำงานอยู่ในตระกูลซูมาหลายปีแล้วอารมณ์ของคุณหนูใหญ่คนนี้เป็นเช่นไรเธอย่อมรู้ดี โดยเฉพาะหลังจากที่คุณหนูเจียงโยปรากฏตัวอารมณ์ของซูหว่านก็ยิ่งแย่ลงทุกวัน เด็กน้อยในวัยนี้เป็นเด็กที่ดื้อรั้นแถมยังมีพฤติกรรมก้าวร้าวอีกด้วยก็เหมือนกับเจ้าของร่างเดิมที่ไม่ทันไรจากเจ้าหญิงก็กลายเป็นซินเดอเรลล่าไปซะแล้วช่องว่างในหัวใจจะลึกแค่ไหนเพียงแค่คิดก็รู้ เช่นเดียวกันกับลูกหมีที่ซนและดื้อรั้นทุกตัวนั่นแหละพวกเขาไม่ได้พยายามเพื่อที่จะให้ถูกเรียกว่าราชาหรือคนป่าเถื่อนพวกเขาแค่หวังว่าจะได้รับความใส่ใจจากผู้อื่นมากขึ้นอีกนิดเท่านั้นเอง เดิมที่ซูหว่านเป็นองค์หญิงในตระกูลนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องเสื้อผ้าอาหารแถมยังมีความรักจากคุณพ่อคุณแม่ที่เปี่ยมล้นแต่หลังจากที่จิงโยปรากฏตัวเพราะว่าซูซื่อสองสามีภรรยารู้สึกว่าพวกเขาเป็นหนี้ลูกสาวของตัวเองพวกเขาอยากดูแลจิงโยให้ดีเป็นหลายเท่าแถมจิงโยยังว่านอนสอนง่าย ดังนั้นความสัมพันธ์ในครอบครัวของทั้งสามคนจึงแน่นแฟ้นขึ้นอย่างรวดเร็วเจ้าของร่างเดิมรู้สึกว่าตัวเองถูกมองข้ามและถูกทอดทิ้งนี่จึงเป็นเรื่องที่ยากที่จะหลีกเลี่ยงได้ ความจริงแล้วพ่อแม่ก็คือผู้ที่ให้ชีวิตเรา ซูไห่เฉิงสองสามีภรรยาเป็นคนจิตใจดีมีน้ำใจพูดจากใจจริงพวกเขาปฏิบัติต่อเจียงโยดีมาก แต่ในพล็อตนิยายเรื่องเดิม เพราะว่าซูหว่านอิจฉาเจียงโยที่เธอค่อยๆแย่งคนที่เธอรักไปทีละคนและเธอยังโกรธแค้นที่เจียงโยแย่งพ่อแม่ของเธอไป ดังนั้นเธอจึงต่อต้านเจียงโยทุกคนทุกแห่งสุดท้ายถึงได้ถูกเลือกให้เดินทางทหารปลายแถว ซูหว่านเหรอ น้ำเสียงอบอุ่นของผู้ชายดังขึ้นขัดจังหวะความคิดของซูหว่านเธอยืนอยู่ในห้องรับแขกแค่เงยหน้าขึ้นไปมองก็เห็นร่างบางที่อยู่บนบันได ชายที่อยู่บนบันไดสวมเสื้อกันหนาวสีเบจสะอาดตาเขายืนพิงบันไดอยู่นิ้วเรียวของเขาวางอยู่บนราวจับของบันไดเบาๆซูหว่านมองไปที่มือของเขาอีกครั้งมือคู่นี้เอาไว้ช่วยชีวิตผู้คนในเวลาเดียวกันก็ยังใช้เป็นอาวุธในการฆ่าคนอีกด้วย เธอกลับมาแล้ว ซูหว่านกลับมาจ้องมองและทักทายชายคนนั้นอย่างอ่อนโยนตามน้ำเสียงของเจ้าของร่างเดิมในความทรงจำ เป็นอะไรไป ตอนนี้เห็นฉันแม้แต่คำว่าพี่ชายก็ไม่เรียกแล้วเหรอ ชายที่อยู่บนบันไดยิ้มให้ซูหว่านอย่างอ่อนโยนจากนั้นค่อยๆเดินลงบันไดทีละก้าวทีละก้าว หน้าตาของชายคนนี้หล่อเหลาคิ้วของเขาดูสง่างามอบอุ่นและยังหาได้ยากคนเช่นนี้ยิ้มเหมือนสายลมในฤดูใบไม้ผลิมันยากที่จะทำให้คนอื่นเกลียดเขาลง แต่ว่า ซูหว่านมีความแข็งแกร่งในการปกป้องความรู้สึกของตัวเองต่อคุณชายประเภทนี้สูง เป็นไปไม่ได้หรอกเงามืดที่สวีเชอร์ทิ้งไว้ให้เธอในปีนั้นมันช่างหนักเสียเหลือเกินแค่ซูหว่านเห็นคุณชายที่สุภาพอ่อนโยนเช่นนี้ภายในใจก็รู้สึกรังเกียจขึ้นมา ซูอวีเดินอย่างสง่างามมาหยุดอยู่ตรงหน้าซูหว่านจ้องมองลูกพี่ลูกน้องของเขาด้วยสายตาอ่อนโยนเป็นใบหน้าเดียวกันแท้ๆแต่ว่าสาวน้อยที่อยู่ตรงหน้ากลับทำให้ซูอวีรู้สึกแปลกไปแววตาของเขาเป็นประกายแต่ยังรักษารอยยิ้มอบอุ่นบนหน้าเหมือนเดิมนับวันสุขภาพของคุณป้ายิ่งแย่ลงเมื่อกี้ฉันเพิ่งตรวจร่างกายให้เธอเสร็จ ตอนนี้เธอหลับอยู่ซูหว่าน ถ้ามีเวลาก็ให้เวลาเธอเยอะๆหน่อยนะ เวลาของเหวินซูมีไม่มาก ความจริงเรื่องนี้ซูหว่านเองรู้ดี ได้ยินคำพูดของซูอวีซูหว่านพยักหน้ารับอย่างตั้งใจฉันรู้แล้ว ฉันจะให้เวลาเธอเยอะๆค่ะ ซูหว่านพูดไปพร้อมกับกำลังจะก้าวเท้าขึ้นบันไดไปตอนที่กำลังขยับตัวจู่ๆ ซูอวีก็จับไหล่ซูหว่านเอาไว้ ซูหว่านเจ็บจนขมวดคิ้วเธอหันหน้ากลับไปมองซูอวีด้วยความประหลาดใจพี่ทำอะไรน่า บนไหล่เธอมีอะไรติดอยู่น่า ซูอวียิ้มเล็กๆให้ซูหว่านพร้อมยกมือที่ไร้ร่องรอยทั้งสองข้างขึ้นสีหน้าดูไม่รู้สึกไม่รู้สาอะไร ซูหว่านไม่ได้พูดอะไรเธอถือกระเป๋านักเรียนเดินกลับไปที่ห้องนอนบนชั้นสองของตัวเอง แค่เข้ามาในประตูซูหว่านก็หน้าซีดและพิงเข้าที่ประตูทันทีเธอฉีกชุดนักเรียนของเธอออกเอียงหน้าไปตรวจสอบไหล่ของตัวเองในเวลานี้บนไหล่ขาวของเธอมีรอยนิ้วมือเล็กๆอยู่รอยสีแดงมองอย่างเห็นได้ชัด ซูอวี ซูหว่านรีตาลงชายผู้นี้ช่างไม่เป็นมิตรเสียจริง ตามพล็อตภารกิจที่ซูหว่านได้รับซูอวีคนนี้ข้างนอกเป็นหมอแท้จริงแล้วเขาเป็นนักฆ่าระดับ เอส ที่ถูกอินเตอร์โพลต้องการตัวมานานหลายปี การดำรงอยู่ของเขาคล้ายกับสิ่งผิดกฎหมายที่มองไม่เห็นเวลาตระกูลซูลำบากเขาก็ยื่นมือเข้ามาช่วย ตอนที่จิงโยกับผู้ชายของเธอถูกตระกูลโฉลอบทำร้ายเขาก็ยื่นมือมาช่วย เมื่อกี้ทั้งสองคนเพิ่งพบหน้ากันแต่มันชัดเจนมากๆว่า ซูอวีผู้มีสัญชาตญาณนักฆ่าอันเฉียบแหลมได้สงสัยในตัวเธอและเขายังไม่ลังเลที่จะลงมือทันที นี่คือการสอบสวนและนี่ก็คือการแจ้งเตือน ซูหว่านจัดเสื้อผ้าตัวเองใหม่อีกรอบไม่คิดถึงเรื่องของซูอวีอีก และอาศัยความทรงจำจากเจ้าของร่างเดิมหาเครื่องเขียนและอุปกรณ์การเรียนรู้อื่นๆที่กระจัดกระจายอยู่บนโต๊ะจนเจอหลังจากที่เก็บของทุกอย่างเสร็จแล้วซูหว่านถึงเดินลงมาข้างล่าง นอกประตูบ้านรถเล็กสัตว์สีดำคันหนึ่งจอดนิ่งๆอยู่ที่ด้านนอกประตูเห็นซูหว่านสะพายกระเป๋าออกมาซูอวีที่นั่งอยู่บนเบาะคนขับก็ยิ้มและลดกระจกลงไปโรงเรียนเหรอฉันไปส่ง ซูหว่านไม่ได้ตอบกลับแต่ว่าเดินไปข้างรถอย่างเงียบๆเปิดประตูรถเบาๆพร้อมกับนั่งลงบนเบาะหลัง ระหว่างทางซูหว่านเอ็นหลังหลังหับปรับตาผวาพภวนานวาภวาวลาส่วนซูอวีก็ตั้งอกตั้งใจขับรถทั้งสองคนไม่มีใครพูดอะไรจนกระทั่งรถมาจอดที่หน้าประตูโรงเรียนซูหว่านยังคงเปิดประตูรถลงไปอย่างเงียบๆเมื่อเห็นว่าเธอไม่พูดอะไรเลยแล้วเดินจากไป ในที่สุดซูอวีก็พูดออกมาซูหว่านคุณลุงคุณป้ามองว่าเธอเป็นลูกสาวแท้ๆมาโดยตลอดเธอ อย่าทำให้พวกเขาผิดหวังเด็ดขาด ร่างของซูหว่านหยุดชะงัก เธอเอียงไปด้านข้างเล็กน้อยและจ้องมองซูอวีที่อยู่ในรถ ฉันรู้ค่ะ ทิ้งไว้เพียงสามคำซูหว่านก็สะบัดหน้ากลับสะพายกระเป๋ารีบสาวเท้ายาวเดินจากไป ซูอวีนั่งมองเงาของเด็กตัวเล็กคนนั้นยิ่งไกลออกไปจนกระทั่งมองไม่เห็นเขาถึงได้ละสายตากลับมาเขายกมือเรียวคู่นั้นขึ้นมาสองมือประสานกันและยิ้มออกมาเบาๆเด็กที่ว่านอนสอนง่ายคือเด็กดี เด็กที่ไม่ฟังก็ต้องหายไป แววตาเป็นประกายซูอวีถึงได้สตาร์ทรถและเคลื่อนตัวออกไป เมื่อซูหว่านกลับมาที่ห้องเรียนคาบที่สองเรียนไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วเธอเคาะประตูห้องยังไม่ทันได้ดูสีหน้าของอาจารย์ก็ตรงกลับไปนั่งลงบนที่นั่งของตัวเองหลังจากนั้นก็หยิบหนังสือออกมาจากกระเป๋าฟังอย่างตั้งอกตั้งใจ หลักสูตรมัธยมปลายในโลกนี้ไม่ได้ยากในฐานะคนที่เคยได้รับการสอนจากสุดยอดติวเตอร์ซูหว่านจึงไม่มีความกดดันในระหว่างเรียนเลยสักนิด เวลาในตอนเช้าผ่านไปอย่างไม่รู้ตัวเมื่อเสียงระฆังพักเที่ยงดังขึ้นก็เกิดเสียงเอะอะโวยวายขึ้นในห้องเรียนทันทีทุกคนแย่งกันออกจากห้องเป็นคนแรก ในตอนนี้ร่างสูงยังปรากฏตัวที่ประตูของชั้นมัธยมปลายปีสองห้องสามตรงเวลา เมื่อก่อนตอนซูหว่านและหลัวอวีอยู่ด้วยกันในช่วงพักกลางวันเป็นเธอที่ไปหาหลัวอวีแต่ตอนนี้หลัวอวีกลับมารายงานตัวที่นี่ทุกวันและแน่นอนคนที่เขาอยากเจอคือเจียงโย แน่นอนว่าคนที่ถูกรักอย่างลำเอียงก็ต้องถูกปฏิบัติอย่างลำเอียงเช่นนี้ เมื่อเห็นเงาของรุ่นพี่หลัวอวีเด็กผู้ชายในชั้นเรียนล้วนมีอาการบ้าคลั่ง เมื่อใครสักคนยอดเยี่ยมจนเกินไปยอดเยี่ยมจนทำให้คุณไม่มีแม้แต่ความกล้าที่จะอิจฉาและเกลียดชังคุณทำได้แค่บูชาเขาอย่างคลั่งไคล้ และเด็กเทพหลัวก็คือคนที่ยอดเยี่ยมเป็นพิเศษคนนั้นคนทั้งเฟิงเหิงไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงต่างก็ต้องก้มหัวให้เขา ซูหว่านนั่งลงเก็บของบนที่นั่งของเธออย่างช้าๆสำหรับเธอคาบเรียนในโรงเรียนนี้ทำให้เธอเสียเวลาเปล่าๆเธอรู้ว่าเจ้าของร่างเดิมมีบัตรเครดิตนักษัตรอยู่หนึ่งใบในบัตรมีเงินปีใหม่และเงินค่าขนมในช่วงหลายปีที่ผ่านมาถึงตอนนี้ก็สะสมถึงแสนหยวนเรียบร้อยแล้วเงินพวกนี้เพียงพอที่ซูหว่านจะหาที่พักข้างนอกได้หลังจากนั้นก็ค่อยๆพัฒนาธุรกิจของตัวเอง ซูหว่านไม่ได้ออกจากที่นั่งเจียงโยก็ยังไม่ออกจากห้องเรียนรอคนอื่นออกจากห้องไปแล้วเหลือหลัวอวีที่ยืนอยู่หน้าประตู หลัวอวีตัวสูงหุ่นก็ดีเกิดมาเพื่อยืนแพรวๆอยู่ตรงนั้นถูกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาตรงระเบียงเฝ้าดูอยู่สักพักหลัวอวีขมวดคิ้วขึ้นเล็กน้อยเดินตรงดิ่งเข้ามาในห้องเรียนมองเจียงโยไกลๆเจียงโยไปกันเถอะ ได้ยินเสียงหลัวอวีเจียงโยมองไปรอบๆยิ้มและมาหยุดที่ข้างโต๊ะของซูหว่านมองไปข้างๆและยิ้มให้เธอเสี่ยวหวานไปทานข้าวด้วยกันเถอะ เจียงโยรู้ว่าซูหว่านชอบหลัวอวี ดังนั้นถึงแม้หลัววี่จะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมแต่นั่นคือคนที่น้องสาวตัวเองชอบฉันจะทำผิดศีลธรรมไม่ได้ มันชัดมากที่ตอนนี้เจียงโยยังคงคิดที่จะให้หลัวอวีและซูหว่านโน่กลับมาคบกันเพียงแต่เธอคล้ายจะลืมไปแล้วว่าบนโลกนี้มีคำว่ายิ่งช่วยยิ่งยุ่ง เป็นไปอย่างที่คิดเมื่อหลัวอวีได้ยินคำพูดของเจียงโยดวงตาคู่นั้นก็เหลียวมองหน้าเสี่ยวหวานอย่างไม่รู้ตัวสายตาคู่นั้นไม่ปกปิดความเย็นชาที่แสดงออกมาเลยสักนิด ในหัวใจของหลัวอวีเจียงโยจิตใจดีมีน้ำใจมาโดยตลอดแต่ว่า เธอจิตใจดีมากเกินไปแล้วเธอมองไม่เห็นด้วยซ้ำว่าซูหว่านมีเจตนาที่ไม่ดีกับเธอ ฉันนัดคนอื่นไว้แล้ว ในที่สุดซูหว่านก็เก็บของเสร็จแล้วค่อยๆเงยหน้ามองเจียงโยและหลัวอวีเห็นว่าเจียงโยจะพูดอะไรออกมาอีกซูหว่านก็ชิงพูดออกมาอีกหนึ่งประโยคอย่างไม่แยแส และหลังจากนี้อย่าให้ฉันกับผู้ชายคนนี้อยู่ด้วยกันอีก ฉันและเขาไม่ได้สนิทสนมกันขนาดนั้นหลีกทางหน่อย หลังจากพูดซูหว่านก็ลุกขึ้นยืนเดินอ้อมด้านหน้าหลัวอวีไปอย่างรวดเร็ว เสี่ยหวาน เจียงโยตะโกนร้องเรียกเสียงดังอยู่ด้านหลังเขาเห็นเธอเดินไปไม่หยุดฝีเท้าเลยสักนิดสีหน้าของเจียงโยก็ยิ่งรีบร้อนยกเท้าจะรีบตามออกไปสุดท้ายเมื่อเธอจะออกก้าวเดินก็ถูกหลัวอวีที่อยู่ด้านข้างดึงเอาไว้ คุณดึงฉันไว้ทำไมเจียงโยสีหน้ากระวนกระวายพยายามหลุดพ้นจากการขัดขวางของหลัวอวี เธอไม่ได้อยากรับน้ำใจของคุณเลยสักนิดทำไมคุณต้องหาเรื่องใส่ตัวเองด้วย หลัวอวีมองสายตาดื้อรั้นของเจียงโยที่อยู่ตรงหน้าในใจรู้สึกเจ็บปวดแทนเธอเธอพยายามอย่างมากที่จะได้รับการยอมรับจากซูหว่านแต่ว่าอีกฝ่ายล่ะ ผู้หญิงคนนั้นไม่รู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดี เมื่อเห็นหลัวอวีพูดถึงซูหว่านด้วยสีหน้าเย็นชาเจียงโยก็อดไม่ได้ที่จะเม้มริมฝีปากของตัวเองไว้เสี่ยวหวานก็จิตใจดีมากเหมือนกัน เธอเพียงแค่เข้าใจฉันผิด หากเธอไม่เข้าใจผิด ทุกอย่างก็คงดีขึ้นหลัวอวีคุณไม่ต้องต่อต้านเธอแล้ว ความจริงเธอเสี่ยวหวานชอบคุณมากจริงๆพูดถึงตรงนี้น้ำเสียงของเจียงโยก็เปลี่ยนเป็นสับสนที่จริงเธอเองก็ชื่นชมผู้ชายที่ยอดเยี่ยมและสง่างามแบบหลัวอวีแต่ทว่าเมื่อใดก็ตามที่เจียงโยนึกถึงท่าทางที่ไร้วิญญาณของซูหว่านตอนอกหักเธอก็บังคับตัวเองไม่ให้คิดเพ้อฝันอะไรกับหลัวอวี เธอชอบผมแล้วคุณล่ะคุณไม่ชอบผมเลยเหรอ หลัวอวีตกใจเมื่อได้ยินคำพูดของเจียงโยจึงรีบพุ่งออกไปด้านหน้าทันทีชั่วพริบตาเดียวร่างสูงก็กดร่างบางของเจียงโยติดโต๊ะด้านข้าง มองใบหน้าหล่อนั้นยิ่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆหัวใจของเจียงโยเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ ฉันฉัน หน้าของเจียงโยแดงกับน้ำเสียงนั้นอดไม่ได้ที่จะเป็นกังวลฉันฉันไม่ได้ ไม่ได้เหรองั้นคุณจะหน้าแดงทำไม หลัวอวีมองใบหน้าของเจียงโยที่แดงก่ำด้วยความเขินอายอดไม่ได้ที่จะขยับเข้าใกล้อีกนิดขนตายาวๆของเขากำลังจะแตะเข้าที่แก้มของเจียงโยและในตอนนี้เสียงอ่อนแอของหญิงสาวก็ดังจากนอกห้องเรียนเจียงเจียงโยหน้าประตูโรงเรียนมีคนตามหาคุณอยู่พวกเขาบอกว่า พวกเขาเป็นเพื่อนของคุณ สวีนั่วยืนทำหน้าลำบากใจอยู่นอกห้อง เธอคิดไม่ถึงว่าตัวเองจะได้เห็นฉากแบบนี้ หรือว่ารุ่นพี่หลัวอวีกับเจียงโยจะคบกันแล้วงั้นเหรอ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ